หาในสิ่งดี เห็นในสิ่งดี ทุกอย่างก็สวยดี
คลาสโยคะอุ๊ยเคยเข้าครั้งเดียวมั้งครับ ก็ไม่ได้ชอบอะเพราะว่า มันรู้สึกว่าไม่ใช่แนวเราเราจะออกแบบเน้นพวกออกกำลังกายสร้างกล้ามเนื้อมากกว่า แต่พอมา ที่นี่อะครับมาได้รู้จักครูเล็ก ทำให้เราได้รู้ว่านอกจากร่างกายที่แข็งแรงแล้วจิตใจเราก็ต้องมีความสมบูรณ์แล้วเป็นคนที่มีจิตใจที่สงบและก็เยือกเย็นด้วยก็เลยครั้งแรกที่มาเล่น ก็ได้สัมผัสถึงความสงบและความเย็นได้อยู่กับตัวเองโดยเฉพาะการหายใจลึกๆหายใจออกยาวๆเราไม่ค่อยได้ทำกันครับคือมันเป็นการเหมือนมันจะดีกับระบบหายใจของเราเป็นการซักฟอกครับปอดด้วยนะครับการที่เราหายใจเข้าไปลึกๆหายใจออกยาวๆแล้วโดยเฉพาะการที่เราหายใจเป็นจังหวะสัมพันธ์กับการเคลื่อนไหวเนี่ยครับ มันทำให้เรามีสติมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ พอมาได้รู้ไม่ได้จักมาโดยพอได้มารู้จักกับครูเล็กอะครับครูเล็กก็จะมีเทคนิคการสอนที่ไม่เหมือนคนอื่นนะครับ คือการสอนของครูเล็กอะครับ อืม จะทำให้เรารู้สึกแบบว่า นอกจากจะได้ฝึกโยคะแล้วครับสิ่งหนึ่งก็คือที่ครูเล็กสอดแทรกไปก็คือเรื่องของธรรมะนะครับเรื่องของธรรมะแล้วก็ซึ่งสามารถที่จะนำไปใช้ในชีวิต จริงได้นะครับอันนี้ก็คือส่วนที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็ชอบนะครับคือว่าหนึ่งนอกจากเราได้ร่างกายที่แข็งแรงนะครับได้จิตใจเข้าใจที่สงบเยือกเย็นแล้วครับเรายังได้ธรรมะกลับไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วยก็เรียนเชิญนะครับใครที่สนใจนะครับ ให้ความสำคัญกับร่างกายแล้วก็จิตใจนะครับมันต้องสมดุลกันนะครับเพราะว่า ประมาณนั้นแหละก็คือร่างกายที่สมบูรณ์ก็จะมี และความสมบูรณ์ของความแข็งแรงของร่างกายแล้วก็มี จิตใจที่แข็งแรงด้วยนะครับก็ใครที่สนใจก็เรียนเชิญนะครับที่ ศาลากลางนนทบุรีครับ ชื่อว่า อุทยานมกุฎบรมราชสถานนะครับตรงนี้ยินดีต้อนรับครับสวัสดี
วันดีๆไม่ได้มีทุกวี่ทุกวัน ไม่รู้ว่ามันจะผ่านมาตอนไหน
แต่วันเร็วๆก็ไม่ได้มีทุกวี่ทุกวัน ประมาณว่ามันสลับกันไป
มองดีๆชีวิตก็มีทั้งทุกข์ทั้งสุข จะมองให้มันสนุกก็พอไว้
มีบางวันที่มองว่ามันชักไม่สนุก ใจเราก็เลยไม่สุขตามไป
ฉันก็ว่าดี
เธอก็ว่าดี โลกก็สวยดี ฟ้าก็สดใส หาในสิ่งดี เห็นในสิ่งดี ทุกอย่างก็สวยดี สวยที่จิตใจ Every day may not be good, but there is something good in every day.